สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กันกับน้องแนนอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอนานมาก
ไม่ได้ถ่ายรูปกันเป็นปีแล้วใช่ไหม
นานมากนานจริง
เออนานมาก ก็วันนี้เราจะไปพบนางแบบช่องประจำของเราครับ มีน้องแนนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหา For Fear Diesel นะเขาเปิดคาเฟ่ใหม่นะเราไปเยี่ยมเยียนนิดนึง
ๆได้เลย ไฟ ใช่
นะ
ตอนนี้ร้อนมาก
เราก็ไปกันกับ Deepal S ศูนย์ เจ็ด กันนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้ เราไปกันกับรถไฟฟ้าประหยัดแล้วก็แอร์ฉ่ำๆด้วย
ไปค่ะ
นะ ไปกันครับ ตอนนี้สี่โมงเย็นแต่ว่าอุณหภูมิภายนอกนี่สี่สิบเอ็ดองศา ข้างในรู้สึกร้อนไหม
ไม่ร้อนนะคะ
เออด้วยระบบ หล่อเย็นแบบแอลกอฮอล์นะของ Deepal นะครับ ก็แอร์ค่อนข้างฉ่ำมากนะฮะ
คือแบบ ถ่ายรูปสวยมาก
เห็นรู้สวยว่า interior ภายในก็ค่อนข้างหรูหรา จริงภายในเราขายดีทั้งสองสีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสีส้มกับสีดำนะ สีส้มก็ขายดีวัยรุ่นชอบ
จริงๆหนูว่าสีส้มมันแบบดูแบบดูตัดกับสีดำดีเนาะข้างนอกสีดำ
ดูสปอร์ตใช่ไหม
มันดูแบบดูมีอะไร
เออ ใช่ แล้วก็นี่ใช้ Apple CarPlay เราจะนำทางไปคาเฟ่ For Fear Diesel ถ้าพร้อมเดินทางกันแล้วก็เซลฟี่หน่อย นี่
เฮ้ยเขามีกล้องในรถด้วยอะเทพอะ
ใช่
คือ
สามารถถ่ายในรถได้บันทึกในรถได้อะไรเงี้ย
กล้องตัวนี้สามารถตรวจจับแบบว่าพฤติกรรมการขับคนขับได้ไหมคะ
อ่าใช่ มันจะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้ที่จับพฤติกรรมของคนขับ ถ้าเราวอกแวกเราไม่มีสมาธิการขับ
อ๋อ
เขาก็จะแจ้งเตือนขึ้นในหน้าจอเราเลย
อ๋อ
เออ
วิดีอะ
ใช่ แล้วก็ นี่เรามีโหมดอันนี้ด้วยบันทึกการขับขี่ นี่มี บันทึก
บันทึกทั้งสี
สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ รอบคันเลยใช่
บันทึกรอบด้านเหรอคะ
แล้วก็จะบอกด้วยว่าขณะนี้เรากำลังเหยียบคันเร่งอยู่ใช่ไหม
อ๋อ
หรือว่านี่เปิดไฟนี่เห็นไหมมันก็จะบันทึกเรา
เปิดอ๋อเปิดไฟเลี้ยว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอุบัติเหตุเราสามารถมาย้อนดูแล้วว่า เรากำลังเบรกเรากำลังเร่งเปิดไฟเลี้ยวไหมเนี่ยเพื่อประกอบพิพาทเรื่องกฎหมายนะ
อืมค่ะ
กล้องของ Deepal ก็ช่วยได้เลยนะครับ
แล้วตัวเนี้ยค่ะ เขาบันทึกได้เท่าไหร่คะ
บันทึกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เลยครับ เป็น memory ในตัวเครื่อง
ตัวนี้แถมมาให้ด้วยไหมคะ
มีในตัวเครื่องเลย มันก็จะเมมเข้าในตัวเครื่อง
อ๋อ
เวลาเราจะเอาไฟล์วิดีโอเราก็ใช้ ยู เอส บี เสียบตรง
เสีย
Type A แล้วก็ดึงไฟล์ออกมาได้
อ๋อ อ๋อเขามีมีมาให้ในตัวเครื่องเลย
ใช่ แล้วเวลาที่เกิดเหตุ สมมติเราจอดนิ่งๆเลย มีใครมาทิ่มมาชนเงี้ยเขาก็จะบันทึกไฟล์อัตโนมัติ แล้วก็แยกไฟล์ไปไว้ในไฟล์ฉุกเฉินให้เราสามารถกลับไปค้นได้ง่ายๆอะไร อ้าวมาถึงกันแล้วครับกับร้านคาเฟ่
ไปกันเลย
เป็นไงบ้างครับนั่งมา feeling
Feeling คือดีมากชอบทุกอย่าง
นี่ ครั้งแรกที่นั่ง Deepal เลยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นครั้งแรกเลย
เออ
แล้วโอเคเลยหนูว่าแบบ กำลังดี
แล้วที่เราแบบเซอร์ไพรส์มากนะเราดุ่มไปสัมภาษณ์เลยนะ
ไปเลยค่ะ
คือเขาเป็นอดีตนักแข่งนะรถนะแต่มาดูว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
ตอนนี้ผันตัว ผันตัวมา
<laughs> ผันตัวมาเป็น
มาแข่งกับเวลา
ใช่
ชิวๆแล้ว
แต่ว่าเขาก็ขยันนะเขาทำเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรบ้านน็อกดาวน์คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็ทำเหมือนกับเป็นโมเดลให้ลูกค้าดูด้วยว่าเออร้านที่สำเร็จรูป
อ๋อพี่ อ๋อเป็นโมเดล
สไตล์เนี้ยเออเป็นยังไงใช้งานได้ไหมอะไรประมาณนั้น
จริงๆหนูว่าก็ดีนะแบบเป็นพวก feel แบบบ้านน็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ยอย่างพวกร้านกาแฟอย่างเงี้ย
เออ ใช่จริงด้วย ถือว่ามีบรรยากาศมีพื้นที่แล้วกันเนาะ
หนูว่าอากาศโอเคอะคือบรรยากาศคือดีเลยอะ
ใช่เขาก็เลยใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะจากที่ทำบ้านน็อกดาวน์ทำ อ่าเขาเรียกอะไร kiosk ร้านกาแฟอะไรเงี้ยครับส่งลูกค้าเขาก็เลยอาสาทำเป็นคาเฟ่ย่อมๆเลย
อ่ะคาเฟ่ย่อมๆจริงๆหนูว่าน่ารักนะแบบทำต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นบล็อกไปเลยอย่างเงี้ยงบไม่บานปลาย
บริการลูกค้าด้วย นี่เรา มาเซอร์ไพรส์เลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราเซอร์ไพรส์มากเลย
เฮ้
เห็นไหม
มา
แม่ค้าคนใหม่ของเรา อันนี้ใครจะเชื่อว่าเป็นอดีตนักแข่งครับเนี่ยโอ้โห
ดูไม่ออกเลย
ผันตัว
ผันตัวมากเลย
ตัวมาเป็น
เออ
บาริสต้า
วันนี้เราก็ด้นสดเลยถือว่ามาแวะเวียนมาเยี่ยมมาทักทายดีกว่านะ เออตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ค่ะ
จะทำอะไรให้พี่กิน
ต้องถามว่าพี่อยากกินอะไรลาเต้ร้อน
ได้
โอเคแต่ว่า
ขมไหมพี่ชอบหวานหวานนะ
เฮ้ยต้องลองดูพี่
ลองดู
หนูขอเป็นกาแฟส้มละกัน
แต่ว่า กาแฟส้มใช่ไหม
เหรออะไรส้มใช่ไหมอ๋อ
ใช่
โอเค
โอเค
ได้ของพี่เป็นลาเต้ร้อนแต่ว่ายังไม่ได้หัดลาเต้อาร์ตนะเอาวาดมือไปก่อนเนาะ
ได้ ได้จัดมา วันเหมือได้ไม่มีปัญหา
ได้ โอเคค่ะเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้านั่งรอค่ะหรือจะชงคะ
ได้เลย เราจะชม ร้านเปิดมานานหรือยังครับเราจะสัมภาษณ์ไปในตัว
สามวันค่ะ
รสชาติ สามวันเหรอ
ใช่แล้วสามวัน
โอ้
เหมือนเรามาพีเปิดร้านเลยนะเนี่ย
เรา ใช่สิหนูว่าอุ้ยเรามานึกว่าเปิดนานแล้วอ๋อเขาเปิด
เออใช่
ไปเรียนมาไงเรียนทำกาแฟมาส่วนตัวชอบกาแฟ
เปิดพี่
อืม
ก็เลยไปเรียนมา
อืม
แล้วก็เออจริงจังก็ได้เพราะว่าทำตู้ขายด้วยอันนี้ก็ออกแบบเองอะไรเองเป็น
ตอนแรกที่คุยกันนึกว่าทำเล่นๆแต่มาดูเครื่องไม้เครื่องมือนี่ไม่ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ
จริงจังจริงจังเลย
เออ
จริงจังตลอด
ดูอุปกรณ์แต่ละอย่างเลย
โอเค อันนี้เดี๋ยวเรามา ต้องบอกขั้นตอนการทำได้ไหม
ได้
ของเราที่ใช้อาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อืม
เป็นสามประเทศ
อ
ไทยืลาวเวียดนาม
ม อ่า
ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้กาแฟทั้งหมดสิบแปดกรัม
ไม่ใช่กัน
ใช่ จะต้องชั่งตวงทุกครั้ง
อือฮึ เพื่อความแม่นยำของรสชาติใช่ไหม
อ่าสิบแปดจุดเก้าอ่ะอย่างเงี้ยได้เราจะได้เข้ม
เครื่องไม้เครื่องมือเราพอมาก
ใช่ได้เข้ม จะต้องชั่งตวงทุกครั้งเพราะว่าจะจะไม่แบบไม่เดา
อ่า
แล้วก็เราก็ต้องมีการเช็คช็อตทุกเช้าด้วยเพราะว่าเขาเรียกอะไรผงกาแฟอะไรเงี้ยความละ เอียดของกาแฟมันก็มีผลต่อรสชาติ ค่ะ แล้วก็ใช้เขียงเขียงกาแฟ ใช้ตัวเกลี่ยหน้ากาแฟค่ะ ดูเปลี่ยนลุคจากนักแข่งกันได้ยัง คนละลุคกันเลยอะ
ดูไม่ออกเลยอะ
ดูสิเขาก็จะเรียบแล้วก็จะแถมลงน้ำหนักนิดนึงโอเค แล้วก็มาชิมชงกาแฟ แต่ว่าอันนี้ส่วนตัวช็อตช็อตที่เคยมันยังไม่สวยเท่าไหร่ ใช้อ่าหกสิบ ให้ครีมา เห็นไหมเขาก็จะมีครีมาสีเหลืองทอง แบบนี้คือ
อันนี้เมนู
นมสดคาราเมลค่ะ
นมสดคาราเมลนะอร่อยนะที่นี่ก็อยู่หนองจอก
จัง ใช่ค่ะ
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมา ร้านชื่ออะไรนะครับ
Modern Box Coffee ค่ะ
Modern Box Coffee นะครับ แวะมาชิมได้ครับแม่ค้าสวยกาแฟอร่อย
ต้องทำ ทำไม่ได้แล้ว
ที่นี่ก็บรรยากาศร้านเนาะเฮ้ยจริงๆแล้วตกเย็นมามันบรรยากาศดีมากเลยเนาะ
มากพี่พระอาทิตย์ตกดินด้วยเห็นปะ
ใช่
อากาศโอเคอะ
ที่นี่ก่อนหน้าที่เราจะทำคาเฟ่มันเป็นร้านเกี่ยวกับอะไรนะครับ
เอ่อทำน็อกดาวน์ค่ะ
ดาวเนาะ
เป็นเกี่ยวกับบ้านน็อกดาวน์ตู้ออฟฟิศน็อกดาวน์แล้วก็เอ่อพวก
อืม ฮะ อ่า
kiosk น็อกดาวน์อย่างนี้
อืม
ส่วนร้านเนี้ยเฟียออกแบบเองเพื่อที่จะเป็นแบบให้ลูกค้าดูว่าขนาดสามคูณหกเนี่ยเราสามารถที่จะทำคาเฟ่ได้
อ่า อ่า
ใช่
บางที่บางคนเขามีพื้นที่จำกัดเนาะเราก็สามารถใช้พื้นที่น้อยๆให้เกิดประโยชน์ได้แต่ร้านก็น่ารักเลยนะ
ใช่ ค่ะ
อืมก็ถือโอกาสมาแวะเที่ยวหานะมาถ่ายรูป
มาอีกก็ได้นะมากันบ่อยๆเลย
เฮ้ย
ไม่เจอเจอนาน
ชอบ
เดี๋ยวมาอีกไม่เจอนานมาก
มาก
มากมากตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
เออ
นานมาก
แต่ว่าเราเคยคุยกันล่าสุดทิ้งไว้ว่าเอ้ยเราสนใจรถไฟฟ้า
อืม
ก็เลยถือโอกาสเอา Deepal มาให้ชมนี่พามาชมเลยเอาจริงๆไม่ได้เตรียมกันเนาะเมื่อกี้ <laughs> พาแม่มาดูแม่ชอบเฉยแล้วไม่คิดว่าแม่ดูอะไรรีวิวมาก่อนด้วยที่เป็น Deepal สีเหลืองอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ไม่ ด้นสด ก็ ใช่ สีเหลือง
กลายเป็นจะได้ขายรถแล้ว
ใช่ค่ะ
เท่าที่เฟีย
ก็คือได้ขายจริงๆ เพราะว่าแม่อะตอนแรกที่เราคุยกันไว้อะแม่มีแผนที่จะเปลี่ยนรถเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอรถไฟฟ้าก่อนอะไรก่อนแล้วบังเอิญแม่เขาไม่คิดว่าเขาจะสนใจขนาดนั้นจริง
อ่า อ่า ที่เรา อ่า เออใช่เพราะตอนนั้นเราคุยกันที่วงหมูกระทะที่บ้านพี่ใช่ไหม
ๆใช่คุยกันแบบขำๆเลยแล้วก็พอเขาดูเขาก็ส่งรูปมาให้อยากได้สีเหลืองสีอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจวันนี้พี่เก๋กลับขับมา
เออ อ่า ครับ เออ
แม่คุยเรื่องดาวแล้ว
<laughs> คุยเรื่องดาวเรียบร้อยจ้า
เรื่องผ่อนแล้ว
งงนะเราก็งง
เลือกสีแล้ว เฮ้ยแต่แต่มันโอเคจริงเพราะว่ารูปทรงอะไรอย่างเงี้ยเฟลมองว่าเหมือนมันสวยอะ
เออเออ อ่าใช่ อ่าครับ
รูปแบบมันแบบเหมือนยานอวกาศ
อีกอย่างเราอาจจะใช้รถเยอะด้วยใช่ไหมเหมือนปาเจโร่ที่ใช้อยู่เงี้ยครับ
ใช่ ใช่ใช่
ก็น้ำมันก็เดือนหนึ่งประมาณหมื่นหนึ่ง
หก
ใช่ไหม
พันถึงเก้าพันอันนี้คือวิ่งในแค่เฉพาะรับส่งหลานแล้วก็มาจากบ้านมาหน้างานใช้เวลาประมาณสิบนาทีก็ประมาณเจ็ดโลอะไรประมาณนี้แล้วก็ไปรับส่งหลาน
อืม อืม อ่า ครับ
ไม่ได้จับว่าวันนึงใช้กิโลแต่คือวิ่งไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะใช่ตกไปเลยวันละ
อืม ก็เกือบหมื่นแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้ามาใช้คันนี้จะลืมเติมน้ำมันเลยเพราะอาจจะเหลือประมาณสองพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าใช้ไม่ถึงหมื่นก็ประมาณเส้นสองพัน
เอาจริงสนใจตรงนี้แหละพี่
ประหยัด เราอาจจะชอบดีไซน์รูปลักษณ์ด้วยมั้งเอาในฐานะที่เราเป็นนักแข่ง ลองชม interior ภายในแล้วเป็นไงบ้าง
มันดีมาก <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลย คือทุกอย่างมันโล่ง มันแบบอ่ะเดี๋ยวก่อน
เออ เออเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย
<laughs> คือมันอัจฉริยะมากจริงๆ
เออ
เรามาดู
แต่ส่วนตัวชอบ interior สีอะไรครับสีดำหรือว่าสีส้ม
สีดำดูดิมันเหมือนแบบรถสปอร์ตเลยอ่ะมัน
ใช่กระจกเป็น frameless สองชั้นนะฮะ เก็บเสียงได้ดีเฮ้ยมันเหมาะกับเฟียมากเลยพี่ว่าต้องจองแล้วจองสี่พันบาท
ปรับเบาะ เดี๋ยวพี่ พี่ใจเย็น มันปรับเบาะออโต้เหรอ
อ่าใช่มันจะเป็น welcome seat พอเราเปิดประตูมันจะให้เราแบบเข้าออกสะดวกโดยเฉพาะคุณผู้หญิงถือกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยครับแต่พอเราปิดประตูปุ๊บมันก็จะกลับมาตำแหน่งที่เราบันทึกไว้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อหุยอัจฉริยะมากเลย
อืม ใช่
แล้วเฟียชอบอะไรรู้ปะ
ไม่รู้
คือคอนโซลมันมันโล่งมากเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรเลย
มันดูกว้างใช่ไหม
มันดูกว้าง
ชอบฟังเพลงไหมครับ อันนี้คือลำโพงโซนี่สิบสี่ตำแหน่งเลยนะ
ชอบค่ะ
อืม
โหยแบบมันมันโอเคมากพี่ แม่
แม่
แม่ดาวประหลัดเดี๋ยวเฟียผ่อนเอง
<laughs> เมื่อกี้พาแม่มาดูแม่ชอบเฉยเออ
ใช่ค่ะ แล้วตอนแรกก็ยังงงนะว่าเปิดยังไง คือมัน
มันเป็นไฟฟ้า
มันเป็นไฟฟ้าหมดเลยอันนี้คือเปิดใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้คือเปิด ดูดิ เออ พอเปิดปุ๊บเขาจะแบบเคลียร์เบาะให้เลย
อ่าเป็นไงล่ะ
เพราะปก
ให้แบบขึ้นลงง่ายๆอะไรอย่างนี้
ใช่ โอ้ยแล้วอันนี้คือแบบได้เลยอะ
อืม เฮ้ยได้ไงไหนก็ซักภาพเลยแล้วกัน
เฮ้ยพี่ ได้เลย
เฮ้ยได้นะมันเหมาะกับเฟียมากเลยนะ
เนี่ยเราอะ
ส่วนตัวชอบสีอะไร
สีดำค่ะ
สีดำใช่ไหมครับ ได้
แม่บอกว่าถ้าเป็นสีขาวมันก็จะ
จะเหมือนปาเจโร่
มอมแมมหน่อยนึง <laughs>
แต่แม่ชอบสีเหลืองนะครับ
เนี่ยมันมันชอบมากเลยแล้วเฟียชอบอะไรรู้ปะ
ฮะ
เฟียเป็นคนชอบลืมล็อกรถ
อืม
ชอบตรงที่แบบเราไม่ต้องกดล็อกอะพอเราเดินไปปุ๊บรถเขาจะล็อกให้เลยห้าเมตรป่ะพี่เดินได้
อืม อ่า ครับ ใช่ ใช่เราเดินห่างสักห้าเมตรแล้วกุญแจอยู่กับเราใช่ไหมแล้วก็ล็อก auto ให้อะไร
เออแล้วก็เครื่องก็ดับก็คือเหมือนแบบจอดปุ๊บลงจากรถไปเลย
เออ ใช่ ใช่แล้วอย่างเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวโสดอยู่หรือเปล่าครับ
โสดค่ะ
โสดโสดโสดเนี้ยไปอยู่ในไปเดินทางไปในห้าง
เออ
เราเซตหน้าจอให้มันปลดล็อกแค่ ประตูคู่หน้าก็ได้ส่วนสามบานหลังล็อกเพื่อไม่ให้การขโมยกระโดดขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็อเนกประสงค์ให้กับเรา
เออดีอ่ะ
เวลาจะลงรถใช่ไหมมอเตอร์ไซค์ตัดผ่านจึ๊บมันจะมีระบบแจ้งเตือนในรถด้วยนะเออไม่ให้เราเปิดประตูเพราะว่าจะโดนรถเฉี่ยวเอาอะไรประมาณนี้ครับ
Wow. อืม อัจฉริยะมาก คือไม่ใช่แค่รูปลักษณ์เขานะแต่ฟังก์ชันเขาก็คืออัจฉริยะมาก
ใช่แล้ว อืม ครับ ใช่ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรระบบใช่ไหมพี่ฟังก์ชัน
ใช่ครับระบบ <laughs> ฟังก์ชัน
ฟังก์ชัน
ก็แสงหมดพอดีเลยนะวันนี้ก็แวะเวียนมาเยี่ยมเดี๋ยววันหน้ารอรวงข้าวขึ้นนะเดี๋ยวพี่กับแนนมาใหม่
อืมวันนั้นอาจจะมัดจำเลยก็ได้
เออ
อันนี้ไม่รู้นะอันนี้แล้วแต่แม่แต่ว่าใจจริงๆชอบชอบมาก
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันดี ไอ
วันนี้ก็ขอบคุณเฟียมากๆแนนด้วยเหมือนเหมือนเหมือนเราสามคนไม่ได้เจอกันมานานนะจริงๆแล้วเมื่อก่อนเราถ่ายรูปบ่อยมาก
ค่ะ ใช่
แต่ด้วยงานเนาะเราทำคนที่เราทางงานยุ่งด้วยมันก็เลยแบบ ไม่มีเวลาวันนี้ก็วันหยุดไงก็ถือว่าแวะเวียนมาเยี่ยมฝากร้านไหมครับฝากผลงานหน่อยครับ
ฝากร้านไหมโอเคเฟียก็ทำทั้งคาเฟ่น็อกดาวน์
อืม
แล้วก็เอ่อ kiosk น็อกดาวน์ออฟฟิศน็อกดาวน์
ครับ
บ้านน็อกดาวน์นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย ขอ present หน่อยได้ไหม
ได้
อันเนี้ยตั้งโจทย์ให้กับตัวเองว่าเราจะทำยังไงให้มันดูเรียบเรียบง่าย แต่ว่าให้ดูมีอะไรสะดุดตา
อ่า
อ่าแล้วคอนเซปต์ของเราอ่ะจะเป็น modern box ใช่ไหมเราก็เลยต้องการทำอะไรที่มันเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วก็เออดึงให้มันสูงขึ้นแล้วก็ทำเป็น
เออมันก็เท่ดีนะ
กระจก ใช่ทำกระจกเปลือยนี่ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวจะมีน้ำตกลงมาข้างหน้าอีก
เพราะว่าเมื่อกี้พี่ถ่ายแนนไปหลายช็อตแล้วครับเดี๋ยวรอชมรูปในคลิป
ต้องการให้มันเป็นภายนอกอ่ะเป็นสไตล์ modern
อ่าฮะ
ที่มีความมินิมอล
อืม
มีงานไม้เข้ามาผสม
ครับ
แต่ภายในเนี่ยพอลูกค้าเปิดเข้าไปปุ๊บเราต้องการให้ลูกค้ารู้สึกอบอุ่น
อ่า
เป็นพื้นที่ปลอดภัยเราก็เลยแบบเออเชื่อมสร้างคานคล้ายๆเหมือนใต้ถุนบ้าน
เฮ้ย อ่า
ค่ะแล้วก็ใส่ม่านเข้าไปให้เหมือนแบบเป็น เป็นม่านซีทู
อันนี้ไม่ได้ทำเล่นๆเลยนะครับเนี่ย
ฟิลรีสอร์ททำจริงจังค่ะ
ออกมาจากคอนเซปต์ออกมาจาก
ใช่เราต้องการดึงดึงทุกอย่างที่มันเรามีความต้องการสูงทั้งตัวเราเองแล้วก็ของลูกค้าเราดึงมันออกมาให้หมดเลยแล้วก็มาจบที่เนี่ยค่ะรูปแบบประมาณ
อืม อ๋อเออน่ารักดี ถือว่าแบบใช้พื้นที่ได้ ใช้พื้นที่น้อยๆได้แบบ โอเคอะลงตัว
คุ้ม
อืม ปั๊มน้ำมันคาเฟ่อะไรหรือใครที่มีพื้นที่น้อยๆจำกัดนะฮะก็ลองดีไซน์
ใช่ค่ะ
คอนเซปต์นี้ได้นะครับเป็นไอเดียที่ดี อันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย จุกอะ
ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณพี่เก๋ขอบคุณน้องแนนมากๆน้องแนนน่ารักมากเลย
ขอบคุณครับ เดี๋ยววันหน้าเรามาจอยกันใหม่
ได้ค่ะ เราจอยกันวันนี้เลยไม่ได้เหรอ
<laughs> ได้
สวยเนอะ